บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดหนึ่งในผู้นำด้านรถขุดขนาดเล็กนำโดยนายสมศักดิ์มาอุทรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่การจัดการโครงการเข้ารับมอบหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาอาชีพช่างเครื่องกลสาขาผู้ขับรถขุดขนาดเล็กคูโบต้าระดับหนึ่งจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งนับเป็นรายแรกของประเทศไทยจากนายวินัยลู่วิโรจน์รองปลัดกระทรวงแรงงานทั้งนี้ทางบริษัทได้จัดทำโครงการโรงเรียนฝึกขับรถขุดคูโบต้าโดยนำมาตรฐานฝีมือแรงงานของผู้ประกอบอาชีพมาใช้จัดการอบรมและทดสอบทักษะในการขับรถขุดขนาดเล็กภายใต้หลักสูตรนักขับรถขุดมืออาชีพให้กับผู้ใช้งานและผู้สนใจทั่วไปเพื่อพัฒนาการใช้งานรถขุดได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพและรองรับความต้องการแรงงานในตลาดธุรกิจก่อสร้างที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องครั้งนี้ได้มีพิธีมอบใบรับรองและใบขับขี่ผู้ขับรถขุดขนาดเล็กคูโบต้าให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมจำนวน 12 ท่านอันจะนำไปสู่การสร้างรายได้และสร้างอาชีพนักขับรถขุดต่อไปโครงการโรงเรียนฝึกขับรถขุดคูโบต้าเป็นการขยายผลมาจากโครงการโรงเรียนฝึกขับเครื่องจักรกลการเกษตรปัจจุบันจัดอบรมหลักสูตรนักขับรถขุดมืออาชีพไปแล้วทั้งสิ้นกว่า 450 รุ่นและมีผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรดังกล่าวกว่า 7,000 คน
ก่อนจะจากกันไป